สวัสดีครับวันนี้พบกับแป๊ะ ดอนเจดีย์นะครับที่ตำบลทะเลบกอำเภอดอนเจดีย์นะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ คลิปนี้นะครับผมให้ปั๊มพีทีเป็นพระเอก <laughs> ไปพระเอกช่วงต้นคลิปไปก่อนนะครับ ทางซ้ายของผมนะครับก็จะไปที่อำเภอด่านช้างนะครับ ไปที่อำเภอด่านช้างนะครับระยะทางประมาณ27กิโลเมตรนะครับก็ไปถึงด่านช้างนะครับเส้นทางนี้นะครับ ด้านหลังผมนะครับก็จะไปที่ อำเภออู่ทองนะครับประมาณ30กว่ากิโลเมตรนะครับก็จะถึงอู่ทองนะครับ เข้าสุพรรณก็ประมาณ40กิโลเมตรได้นะครับก็จะเข้า ไม่ถึงดีนะครับประมาณสัก35กิโลเมตรนะครับก็จะเข้าสุพรรณบุรีนะครับเข้ากรุงเทพก็อีกประมาณ130กิโลเมตรนะครับ ทั้งเส้นทางนี้ครับคือเส้นทางเส้น333นะครับซึ่งจะมีโครงการที่จะเป็นข้างละ2เลนนะครับก็คือเป็น4เลนนะครับโครงการได้ผ่านครม.ไปแล้วนะครับผ่านไปเกือบ10ปีแล้วนะครับก็รองบประมาณนะครับส่วนด้านหนึ่ง ส่วนหนึ่งนะครับก็ได้เริ่มทำนะครับจากตรง อำเภอด่านช้างมาบ้างแล้วนะครับมาไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับตามงบประมาณนะครับ ก็ยังเป็นเส้นทางที่ยังอยู่ในโครงการนะครับก็เพียงแต่รองบประมาณนะครับเพราะว่าโครงการก็ได้ผ่านครม.ไปเรียบร้อยเกือบ10ปีแล้วนะครับ ยังไม่ได้พับโครงการนะครับ ถนนนี้คือถนนเข้าด้านข้างของที่ดินนะครับที่ดินมีเนื้อที่นะครับ93ไร่นะครับ93ไร่นะครับไร่ละ 400,000 บาทนะครับด้านหน้านี้ไปอีก600เมตรโดยประมาณนะครับโดยประมาณอีก600เมตรนะครับถึงจะสุดพื้นที่ดินนะครับตรงไปด้านหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับลึกเข้าไป ประมาณ600เมตรเช่นกันนะครับตรงนี้ลึกเข้าไปอีก600เมตรนะครับ ที่ดินนะครับจะติดถนนด้านข้างนะครับ ด้านข้างและด้านหน้านะครับแต่ว่าด้านข้างนี้จะเว้นไว้ประมาณ3ไร่นะครับตรงนี้ที่เขาถมแล้วนะครับตรงนี้เว้นไว้3ไร่นะครับคือขายไปแล้ว3ไร่นะครับตรงที่ถมแล้วตรงนี้นะครับ ก็จะติดหลังจาก พ้นจากแปลงนี้ไปแล้วนะครับ มาตรงนี้เรื่อยๆนะครับถึงเสาไฟต้นนี้นะครับต้นแรกเลยนะครับแค่นั้นเองนะครับก็จะเป็นที่ดิน ที่นำเสนอขายทั้งหมดนะครับ93ไร่ไร่ละ 400,000 บาทนะครับ ด้านข้างก็ยังเป็นที่ส่วนของปั๊มพีทีอยู่นะครับ สุพรรณบุรีจะมีเส้นทางยุทธศาสตร์ก็เส้นนี้ครับเส้น333แล้วก็เส้น340นะครับซึ่งมันจะไปต่อกับทางอุทัยนะครับแล้วก็มาด่านช้างแล้วก็ ผ่านตรงนี้นะครับแล้วก็ไปที่อู่ทองแล้วก็ไป นครปฐมราชบุรีกาญจนบุรีเข้ากรุงเทพได้นะครับคือเส้นทางลงใต้ก็คือไปทางด้านขวามือนะครับเส้นทางไปอุทัยธานีก็ไปทางซ้ายมือนะครับตามหน้ากล้องนะครับ แล้วก็เส้น340นะครับซึ่งเป็น เส้นยุทธศาสตร์อีกเส้นหนึ่งก็เป็นเส้นที่เส้นทางขึ้นเหนือนะครับ อำเภออู่ทองกับอำเภอด่านช้างนี่เป็นอำเภอที่ เจริญมากนะครับเป็นอำเภอที่เจริญมากๆสามารถทำธุรกิจบนเส้นทางนี้ ได้ตลอดเส้นทางเลยนะครับเพราะว่ามีธุรกิจที่ต่อเนื่องกันอยู่ระหว่างด่านช้างอู่ทองอยู่ตลอดเวลานะครับไปนครปฐมราชบุรี เป็นเส้นทางที่ต่อเนื่องนะครับแล้วก็ เส้นทาง340อีกหนึ่งเส้นนะครับส่วนทางอำเภอดอนเจดีย์กับอำเภอหนองยะไซนี่ก็จะเป็น หรือก็เป็นไข่แดงนะครับคือต้องตั้งใจมาจริงๆถึงจะ มาที่อำเภอดอนเจดีย์กับหนองยะไซนะครับตรงนี้ก็อยู่อำเภอดอนเจดีย์นะครับแต่ว่าเป็นที่ดินที่ติดกับเส้น340ซึ่งเป็น เส้นทางยุทธศาสตร์นะครับตรงนี้ก็ผมก็เข้ามาตรงเนื้อที่ดินแล้วนะครับตรงนี้ก็จะ เว้นช่วงตรงนี้ไม่ติดถนนด้านข้างไป อยู่ประมาณ1เสาไฟฟ้าเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวนะครับประมาณ2เดี๋ยวครับรับไปก็1 2 3ต้นที่3นะครับถึงจะไปถึงถนนนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเว้นไปประมาณสัก50 เมตรได้นะครับเป็นที่3ไร่3ไร่ของที่เขาขายไปแล้วนะครับเป็นแล้วก็ถมเตียงปลูกบ้านไปแล้วนะครับ ถัดจากตรงนั้นมาถัดจากตรงต้นไม้ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแนวของที่ดินไปตลอดเลยนะครับ ติดถนนด้านข้างไปตลอดนะครับไร่ละ400,000 บาทเท่านั้นนะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ผมเคยมาดู หลายๆแปลงบางแปลงก็ไปถึงล้านแล้วนะครับ มีแปลงหนึ่งเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวซึ่งผมก็ ว่าจะยกเลิกการขายไปเพราะมันเล็กเกินไปหน้าเล็กแล้วก็ลึกมากเกินไปเขาก็เสนอมาอยู่ราคาที่ 700,000 บาทนะครับ ผมก็ว่าถูกแล้วเพราะว่าตรงนี้โดยราคา ท้องถิ่นนะครับราคาปกติก็ ไปถึงล้านแล้วก็มีนะครับ ราคาปัจจุบันคือราคาที่ เขาขายกันราคา1 ล้านบาทแต่หมายความว่ามันเป็นที่แปลงเล็กนะครับมันซื้อง่ายแต่ว่าถ้าเป็นที่แปลงใหญ่อย่างนี้ นะครับเราก็เสนอในราคาที่ ย่อมเยาวมากๆนะครับแค่ไร่ละ 400,000 บาทเท่านั้นนะครับไร่ละ 400,000 บาทเท่านั้นนะครับฟังไม่ผิดนะครับตรงนี้ตรงเข้าไปก็ไปถึงแนวต้นไม้ใหญ่ตรงนู้นเลยนะครับ แล้วก็มาเว้นช่วงตรงบ้านนิดนึงนะครับ ตรงนั้นก็เว้นช่วงตรงบ้านนิดนึงนะครับแล้วก็เป็นตรงนั้นก็เป็นที่ ลึกเข้าไปข้างในอีกนะครับ93 ไร่นะครับคือท้ายของโฉนดเนี่ยจะไม่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับจะเป็น มุมหักบ้างนะครับส่วนด้านหน้าก็จะเป็นแนวตรงขนานไปกับถนนเส้น333ตลอดเส้นทางนะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็น เดี๋ยวโฉนดเดี๋ยวผมจะ ถ้าไงก็แอดไลน์ผมมานะครับแล้วก็ผมจะให้ดู หน้าโฉนดนะครับว่าด้านหลังมันก็จะ มีหยากบ้างนิดหน่อยนะครับเป็นตามแนวของบ้านดั้งเดิมที่เขาปลูกอยู่นะครับส่วนน้ำไฟนะครับไม่ต้องห่วงนะครับน้ำไฟมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ สนใจก็โทรมานะครับ 06056844 นะครับ 0605684444 แป๊ะ ดอนเจดีย์นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ